อารยะยนตรกิจรถยนต์มือ 2 คุณภาพเกรด A วันนี้อยู่กับ MG HS 1.5 Di Smart ปี 2020 ครับ พูดถึง MG เนี่ยเป็นอีกหนึ่งคันที่ออปชั่นจัดเต็มมากๆ เดี๋ยวผมจะพามาดูความเรียบร้อยของตัวรถคร่าวๆกันนะฮะ ดูภายนอกรวมๆแล้วถือว่าสวยอยู่รถปี 20 สีดำนะครับผม ตัวนี้รอยขนแมวแทบจะไม่มีเลยนะ ดีไซน์คือแบบดูหรูหราดูแพงนะ ผมว่าได้อยู่นะ 2 ท่อด้วยเครื่องเนี่ย 1.5 ถือว่าแรง ออปชั่นครบๆ เปลี่ยนยางใหม่ให้ทั้งหมด 4 เส้นนะครับ ตามคอนเซปต์ของอารยะยนตรกิจ ต่อไปผมจะพามาดูความเรียบร้อยของโครงสร้างและตัวถังของรถคันนี้กันครับ ฝากระโปรงหน้านะครับ จะให้ระบบโช้คเป็นแบบโช้คไฮดรอลิกด้วยนะ นี่เปิดปิดง่ายนะครับ นี่เห็นนะให้โช้คไฮดรอลิกมา และที่สำคัญนะครับ ดูความเรียบร้อยของตัวน็อตนะครับ นี่จุด mark เดิมยังอยู่นะครับ รถปี 20 น็อตไม่มีรอยไขรอยขันไม่ขยับนะครับ นี่น็อตไม่มีรอยไขรอยขันไม่ขยับนะครับ ไม่มีรอยไขรอยขันไม่ขยับนะครับ ไปไวนะ จุด mark เดิมอยู่ไม่มีรอยไขรอยขันไม่ขยับนะครับเม็ดสปอตเดิมโรงงานนะครับ ตัวถังถือว่าเรียบร้อยดีนะครับ ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมมาแน่นอน mark เดิมโรงงานก็ยังอยู่นะครับ นี่ในส่วนของตัวเครื่องนะครับ ถือว่าเรียบร้อยดีนะครับ เป็นรถที่ออปชั่นครบๆมาดูในส่วนของประตูฝั่งคนขับด้านขวาเหมือนเดิมเช็คเหมือนเดิมนะครับเช็คเม็ดสปอตความเรียบร้อยของตัวถังนะ เนี่ยครับเม็ดสปอตเรียงตัวสวยชัดเจนนะครับนี่ไม่มีรอยเชื่อมรอยเจียรอยตะไบนะครับไม่มีรอยตัดต่อนะครับไม่เคยชนหนักมาแน่นอน นี่เรียบร้อยดีนะครับไม่มีรอยเชื่อมรอยเจียรอยตะไบนะครับไม่มีรอยตัดต่อโครงสร้างนะครับเม็ดสปอตเรียงตัวสวยชัดเจน ประตูด้านหลังนะครับนี่ให้โช้คไฮดรอลิกมาต้นใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะในส่วนของโครงสร้างนะครับเรียบร้อยดีแน่นอนน็อตไม่เคยขยับเลยยังเป็นสีเดิมโรงงานนะครับดูในส่วนของด้านท้ายนะครับเซ็นเซอร์รอบคันนะครับไม่เคยชนมาแน่นอน ถ้ารถเคยชนมานะเซ็นเซอร์ตัวนี้มันจะไม่ชิดนะครับมันจะมีร่องนะตัวนี้ถือว่าชิดดีมากๆเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับเนี่ยตรงนี้มันจะเป็นร่องมันจะเป็นหลุมลงไปนะมันจะไม่ชิดแบบนี้นะถ้ารถเคยโดนชนมานะเรียบร้อยดีครับในส่วนของด้านท้าย มาดูในส่วนของผู้โดยสารข้างหลังฝั่งซ้ายกันนะครับเหมือนเดิมครับ เม็ดสปอตให้ดูนะครับไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมมาแน่นอนครับเม็ดสปอตเรียงตัวสวยชัดเจนนะฝั่งประตู mark เดิมโรงงานยังอยู่นะครับ sealer เดิมโรงงานนะครับไม่เคยทำสีมานะครับผม ถือว่าเรียบร้อยดีนะครับดูฝั่งผู้โดยสารข้างคนขับกันบ้าง mark เดิมอยู่นะครับเรียบร้อยดีนะครับผมตรงนี้นี่ mark เดิมยังอยู่เรียบร้อยดีประตูเดิมโรงงานนะครับไม่เคยโดนชนไม่เคยเปลี่ยนมานะครับ mark เดิมยังอยู่ในส่วนของเม็ดสปอตนะครับ เม็ดสปอตเรียบร้อยดีนะครับถ้าอยากรู้นะว่ารถเคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมมาไหมนะครับเคยตัดต่อเสาตัดต่อโครงสร้างมาไหมดูตรงนี้นะถ้ามีรอยเชื่อมรอยเจียรอยตะไบนะครับมีรอยตัดตรงนี้นะครับแสดงว่ารถคันนี้เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมมาแต่ว่าคันนี้ถือว่าเรียบร้อยดีนะครับเรียบร้อยนะครับในส่วนของโครงสร้างและตัวถังถือว่าดูดีมากๆไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมมาแน่นอนรถของอารยะยนตรกิจนะครับเรียบร้อยทุกคันอยู่แล้วต่อไปผมจะพามาดูในส่วนของออปชั่นและของแถมที่ MG HS คันนี้ให้มาครับเริ่มจากพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยให้มาเป็นแบบ multifunction นะครับดีไซน์สวยๆดูสปอร์ตแบบนี้เลยมีปุ่ม push start มาให้นะในส่วนของไฟสูงนะมีระดับความสูงของไฟมาให้นะถือว่าเป็นออปชั่นที่รถหลายๆคันไม่มีนะทุกคนเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับมี change เกียร์มาให้ด้วยนะครับขึ้นเขาลงเขานะครับสามารถปรับได้นะที่สำคัญนะครับมีเบรกมือไฟฟ้านะครับแล้วก็ auto brake hold มาให้เจ้า MG คันนี้นะครับดีไซน์มาได้ดีและหรูหรามากๆนะครับดูตรงนี้นะ เนี่ยช่องวางแก้วใหญ่มากๆเลยนะ และยังมีช่องแบบใส่เศษเหรียญนะครับวางกุญแจได้ด้วย และตรงนี้นะครับสามารถชาร์จแบตได้นะครับมีพอร์ต USB มาให้ 2 พอร์ตนะครับแล้วก็ช่องจุดบุหรี่ 1 ที่นะครับดูดีไซน์แอร์นะครับเรียบหรูดูแพงมากๆ ปุ่มตรงคอนโซลตรงนี้นะครับสามารถ control ในส่วนของเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ control ในส่วนของหน้าจอได้นะแล้วก็หน้าจอนะสามารถ touch screen ได้นะครับเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับมี Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto มาให้นะฮะในส่วนของหน้าจอเรือนไมล์นะครับจะให้มาเป็นดิจิตอลแค่ตรงกลางนะครับผมและภายในห้องโดยสารนะครับให้มาเป็นเบาะหนังนะครับทำความสะอาดง่ายดูแลง่ายนะครับ MG คันนี้นะครับยังให้มาเป็นเบาะปรับไฟฟ้าด้วยนะทุกคนดูเดินหน้าถอยหลังนะครับปรับชันปรับเอนได้นะครับแล้วก็ตรงนี้นะสามารถปรับแบบดันหลังได้นะใครที่เดินทางไกลๆแล้วแบบขับแล้วปวดหลังเนี่ยปรับแล้วมันจะตรงนี้จะดันหลังนะแผงประตูฝั่งคนขับนะครับมี control ในส่วนของกระจกไฟฟ้าทั้ง 4 บาน ถือว่าเป็นรถอีกหนึ่งคันที่ออปชั่นครบดูในส่วนของห้องโดยสารฝั่งท้ายกันนะครับให้แอร์หลังมาด้วยนะครับแล้วก็ยังมีช่องชาร์จแบตนะครับแบบ USB มาให้ 2 ช่องถือว่าดีไซน์ดีสะดวกนะครับด้านหลังไม่ร้อนมีแอร์ให้ด้วยและในส่วนของด้านท้ายนะครับให้ท่อคู่มาด้วยนะดีไซน์สวยครับท่อคู่ดูสปอร์ตมากๆครับดูด้านท้ายนี่ห้องโดยสารถือว่ากว้างมากๆเลยนะตรงนี้สามารถเก็บสัมภาระได้นะ แถมคันนี้นะครับยังมียางอะไหล่ให้ด้วยนะถือว่าครบมากๆเลยนะมีเซ็นเซอร์ถอยทั้งหมด 4 จุดนะครับเรียบร้อยนะครับในส่วนของออปชันและดีไซน์ภายในที่ MG HS 1.5 Di Smart คันนี้ให้มาต่อไปมาฟังในส่วนของราคานะครับราคา MG คันนี้อยู่ที่ 439,000 บาทผ่อนเพียง 7,000 บาทตลอดสัญญาครับถ้าใครเห็นคลิปนี้นะครับสนใจนะผมจะทิ้งช่องทางติดต่อไว้ข้างล่างนี้นะครับยิ่งบอกว่ามาจากคลิปนี้ของแถมและโปรโมชั่นเพียบครับไม่ว่าจะเป็นฟรีภาษีพรบฟรีจัดฟรีโอนนะครับทำสัญญาฟรีทั่วไทยส่งฟรีทั่วประเทศที่สำคัญนะครับถ้าเครดิตดีๆเอาไปเลยครับฟรีดาวน์ราคาจบตามที่แจ้งไปนะครับไม่มีบวก VAT เพิ่มไม่มีบวกค่าบริการต่างๆเพิ่มใครที่กำลังมองหารถมือ2คุณภาพดีๆนะครับต้องที่อารยะยนตรกิจเท่านั้นนะครับรถเราคุณภาพดีไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมเกรด A ทุกคันครับผ่านการตรวจสอบจากบริษัทชั้นนำของประเทศไทยและขนส่งออปชั่นครบๆแบบนี้จัดเต็มแบบนี้รถคุณภาพดีขนาดนี้ต้องที่อารยะยนตรกิจเท่านั้นครับอารยะยนตรกิจรถยนต์มือ2คุณภาพเกรด A สินค้าคุณภาพหัวใจบริการ